โอ้ผู้ตัดสินก็ไม่มีแรงแล้ว ตกรอบก่อน
ไปไล่ขึ้นดันขึ้นมาเร็ว
มาคนหนึ่งคนหนึ่ง เย่เย่สองคนแล้ว
ไม่ต้องเล่นไปเลย
ยก เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
ไปไปไปฟ้อง
ไปเลยไปไปไปบอลน่ะ บีบ
เข้ามาลูกบีบเข้ามา ถอยไปถอย ไป
โก้โก้จับได้จับ ยาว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 
มาจมาจมาดูบอลด้วยบอลอย่าบอลตกเด้ เย้เย้ ไปดันขึ้น
ไป
ไปขึ้น
จ้าเขาถึงเขาถึงไม่เสียเร็วเกินไป
จ๊อกมาจ๊อกมา
อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง บอลได้ปุ๊บเปลี่ยนข้างวัดเลย
เข้าแถวเข้าแถว
วัดเยี่ยม ขึ้นหน้าเลย
หันหน้าหันหน้าดู เออ
วัดวัดวัดไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
ไปดันขึ้นดันขึ้น โอ้ดันขึ้น
ไปบีบบีบแล้ว
อย่าพวดอย่าพวด
จิ้มจิ้ม ยกบอลออกมาแค่นี้
บีบไว้บีบไว้ มาดิจิ้มเดี๋ยวบอลจิ้มจิ้มจิ้ม
ใกล้หน่อยบอล
เออ
เอเพชร
ไปดันไป
จำปาครับจำปา สาดขึ้นมาออกไป วาลิศทุ่ม วาลิศทุ่มขึ้นมา วาลิศวาลิศ วาลิศเข้ามาไม่ผ่านจำปา
โก้โก้โก้ ไปเร็วเร็วเร็ว
ด้วยดูบอลด้วยข้ามหัวแล้ว
ปาลีสกัดออกไปจำปาทุ่มขึ้นมาเบอร์สิบ เบอร์สิบ เปลี่ยน
ต้องออกจากท้ายทอย ต้องออกจากท้ายทอย
เปลี่ยนทุ่มครับ
ไปด้านไปด้าน วัวเลยบอลเข้า
จำปาผ่านไม่ผ่านจำปาหลุดเดียว ปาลิศหลุดเดียวโอ้โห
เข้าบอลกลัวเข้าบอลนะฮะ เป๊ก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 ให้เลย
บอลด้วยดูบอลด้วย
เร็ว
จำปามา อ้าวไม่ผ่านวาลิศ จำปาไงครับ จำปาบังจำปาได้จำปาจำปาส่งให้เพื่อนโอ้สวยครับลูกนี้จำปาเบอร์สิบจำปา
บอลด้วยดูบอลด้วย
สวยครับเจ้าโหลากไปได้จำปา จำปาเบอร์เก้า ผ่านไม่ผ่าน เบอร์เก้ามาที่ จำปามาที่เบอร์สิบจำปาคืนหลังมาอ้าว เข้าทางของวาลิศเบอร์แปดวาลิศลากโอ้โหวาลิศไปแล้วครับ พวดไป ไม่ผ่านจำปาครับ มาที่ จำปาคาเดมี่ทุ่มมา มาได้ไหม จำปาสาดยาวขึ้นมาสาดดูอ้าว ประตูรับครับ วาลิศสาดขึ้นมา ติด จำปาจำปาคืนหลังจำปาวาลิศยังไงวาลิศหลุดหลุดยิงโอ้ นี่ลูกนี้สุดยอดครับหลุดประตูแล้วก็ยิงด้วยซ้าย สมบูรณ์แบบครับ เออ เจ้าเดิมครับเบอร์แปด จำปา เริ่มเกมใหม่ครับคืนหลัง คืนมา จำปามองหาเพื่อนจำปาผ่านไหมไม่ผ่าน เป็นจำปาได้ ลากมาจำปาส่งให้เพื่อน ได้ไหมสกัดออกไปครับ จำปาทุ่มอีกที จำปา สาดให้เพื่อนสาดมาลากเลื้อยมาลากโอ้โหผ่านมาจำปาคาเดมี่ยังไงยิงลูกนี้โอ้โหฉีดยามา มุมแคบครับ ยิงได้ดีทีเดียวครับลูกนี้ไม่ผ่านจำปาจำปาหลุดมาจำปา ไม่ได้ วาลิศ วาลิศได้ที่วาลิศวาลิศยังไงวาลิศสกัดออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของจำปาคาเดมี่ จำปา ได้ลูกมาจำปาทุ่มมา มามาที่จำปาคาเดมี่จำปายังไงครับมองหาเพื่อนหลบ ลากเอามาที่วาลิตวาลิตลากขึ้นไปหลุดแปดสอง มาที่ วาโอ้โหโดนสไลด์
ทัดบอล
สไลด์ได้สวยครับลูกนี้โยนบอล
จำปาเล่นทัดบอลลูก
จำปาทุ่มขึ้นมา ไปติดที่วาลิตวาลิต วาลิตวาลิตได้วาลิตได้ส่งมาให้เพื่อนเบอร์แปดยิง แม่ เฉียวเสาไปนิดเดียวครับ ยังครับยังยังไม่ยังไม่ยังไม่สองศูนย์ จำปามา จำปาอีกทีอ้าวติดติดวาลิต ยิงติดอีกทีจำปาจำปามามา สันติดที่วาลิต วาลิตมาที่จำปาจำปาเอ้าได้ควบมาส่งให้เพื่อนไม่ผ่านได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม จำปาได้จำปาลากเรือจำปาหลบโอ้โหลูกนี้หลุดหลุดยังไงยิงโอ้โหสุด ตีเสมอให้ จำปาคาเดมี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ วาลิต ยิงขึ้นมา ได้ไหม แต่ลูกตีมุมครับ วาลิต วาลิตยังไงครับลูกนี้ วาลิตเตะมุมมาโยนมาสวยทีเดียวโอ้ลูกนี้มองสุดยอดเลยครับลูกนี้ตกใส่ เอ ขึ้นนำอีกครั้งครับ สองประตูต่อหนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เอาครับ จำปา ยิงไกลเลยครับลูกนี้น่าจะยิงมา โดน วาลิต วาลิตวาลิตส่งให้เพื่อนไปติดจำปาจำปาลากมาอีกไหมได้ไหมไม่ได้ได้ไหมไม่ได้หลุดหลุดได้ไหม ได้ไหมสไลด์บอลได้ไหม ติดที่อ้าวยิงอ้าว เข้าประตูไม่ใช่แล้วครับ โอ้โหลูกนี้ชุลมุนกันหน้าประตูครับ วาลิสกัดไม่ดี จำปาสวนตุ้มเดียวครับสองประตูต่อสามครับไล่ขึ้นมาติดๆ
ไปไป
โอ้เกมมันแล้วครับ วาลิส นับตังครับโอ้โหลูกนี้สวยย้อย เข้าซองประตูครับ ตาดขึ้นมา
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดิ พูดเลย
เปิด จำปาจำปาได้ไหม วาลิสจำปา วาลิสสาดขึ้นมาไม่มีเพื่อน วาลิสได้ลูกสาดขึ้นมาอีกทีนึงอ้าว มาวาลิสลากมา วาลิส วาลิสลากมาลากเลื้อยมายังไง หมดครึ่งแรกครับ วาลิสนำจำปาคาเดมี่สามประตูต่อสองครับ พบกันครึ่งหลังครับ
ดีปะเล่นแต่บอลนะลูกนะ เยี่ยมเยี่ยมเลยล่ะเห็นไหม พี่ต้าถ้าสมมติเขาอยู่ใกล้บอลเขาคืนมาปุ๊บเขาบีบ ยาวแรงเลย หน้าหน้าเขาไม่ค่อยดียิงไกลดี พวกมันยิงไปเทื่อนึง หนึ่ง ยิงไกลไม่ยิงไกล
ที่หนึ่งสาย เอ ก็เป็น ไก่น้อยเทศบาลนะครับที่สองก็เป็น เลดเพย์ครับ วาลิศวาลิศสาบยาวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง วาลิศยังไงยังไง ได้ไม่ได้จำปาคืนมาเอามาเข้าทางที่วาลิศวาลิศยังได้ วาลิศสาดเข้ามาลูกนี้ติดที่จำปาจำปาส่งให้เพื่อน ไปไปไหมได้ไหมจำปาได้ไหม ได้ไม่ได้ ลูกนี้พัวพัน ยังอยู่ ทาง จำปาสาดมาวาลิศสาดคืนมา อีกทีหนึ่ง ออกข้างไป เป็นลูกทุ่งของ จำปาคาเดมี่ครับ จำปาทุ่มขึ้นมา มาที่กลางประตูวาลิศวาลิศสาดยาวมาถึงไม่ถึงถึงเพื่อนถึงไหมเบอร์แปดไม่ได้ไม่ได้ยิงยาวมา ไม่ตรงกรอบครับ สายนี้ผีโขนน่าจะมาเป็นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จำปายังไงครับจำปาเตะยาวขึ้นมา จำปาส่งให้เพื่อนออกไปครับ อ่าเป็นลูกฟาวครับ ยังไงครับ วาลิศได้ลูกฟาวครับ จำปา ยังไงครับอ้าวยิงโอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวครับ ปาโยนยาวขึ้นมา มาติดวาลิสไหมจำปาได้ปาได้เบอร์สิบเบอร์สิบเจ้าเดิมครับลากเลย เบอร์สิบสิบจ่ายเพื่อน ได้ไม่ได้อ้าวหลุดไปแล้วครับยิงยิงไม่ยิงไม่ได้ วาลิสสกัดออกไป จำปาทุ่มมา มาจำปามา จำปาได้ไหมได้ลาก หลบ พัวพันกันอยู่อ่าจำปา ยังไง วาลิสได้ทุ่มครับ วาลิสเปลี่ยนให้เพื่อนทุ่มวาลิสทุ่มยาวมา เปลี่ยนทุ่มใหม่ครับ เป็นจำปาคาเดมี่ได้ทุ่ม จำปาทุ่มขึ้นมา วาลิสสาดยาวมาหลุดไหมครับเบอร์แปดหลุดเดียวหลุดหลุดไม่หลุดโอ้โหประตูไวครับยังออกไปเร็วมาที่จำปาจำปาเอ้ายิงมาวาลิสได้อืมลูกนี้ฟาวครับลูกนี้ ลูกนี้ถ้าหลุดมาก็ มีเสียวครับ เบอร์แปดของวาลิชภูมิครับ ลูกตั้งไว้ เอาลูกนี้น่าจะ ยิงโอ้โหสวยมากย้อยโอ้ ดูวิถีลูกแล้วครับมันมาดีเหลือเกินครับลูกนี้ เอาละครับวาลิสโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงประตู
บอกกูสาวบอกแล้วมึงไปฟังอีก
วาลิส
ซื้อต่อซื้อต่อ
ได้ลูกตั้งเตะขึ้นมา
มาเดินเลยไล่ไล่ไล่ตั้งไล่นะ กลางกลางตั้ง บอลบอลกลางเก็บบอลไม่ได้ยันละ
อากาศร้อนนะครับสนามหญ้าเทียมนี่ร้อนเลยนะครับสนาม มาที่ จำปาอ้าวหลุดเดียวมาหลุดไหมหลุดไหมเดียวไหมลากเลื้อยหลุดเดียวซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายยิงโอ้โห เพื่อนไม่ถึงครับลูกนี้ แม่นิดเดียวครับนิดเดียวเบอร์แปด นับตังนี่ไม่ธรรมดานะครับของวาลิส ร้อนแล้วครับสนามร้อนเด็กร้อน จบคู่นี้เราก็จะพักนะครับ มาที่ยังไงเบอร์สิบเบอร์สิบจำปาลากเลยโอ้โหสามหนึ่งยังผ่านยังผ่านได้ยังมาอ้าวโดนแซะ ยังโอ้โหยังผ่านลูกมาได้ได้ไหมอ้าวมาที่วาลิตวาลิตยิงไกลแม่ ลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียวครับ ยังครับยังยังไม่เป็นลูกที่ห้า
ดักเอาดักเอาลูกดักเอาดักเอา
จำปา สาดสู้แล้วครับลูกนี้ อ้าวไม่ถึงอ้าวถึงไหมไม่ถึงเพื่อน วาลิตดักได้ วาลิตผ่านมาให้เพื่อนสี่สิบห้ายังไงยิงฉีด โอ้ย มันเบาไปครับลูก วาลิตจะภูมิได้ทุ่มครับวาลิตทุ่ม ทุ่มมา ทุ่มมามาที่
ระวังไม่ฟาว
จำปาจำปายังติดจำปาสาขึ้นมายังวาลิตยังได้ติดวาลิตวาลิตยิงไกล ก็ จำปา จำปาสาดมา จำปาไป ได้ไหม เอ้ ลูกนี้รับได้ยังไง มาที่จำ จำปาจำปา จำปาอ่าเตะออกไป วาลิต ได้ทุ่ม วาลิตทุ่มยาวมา มาที่วาลิตภูมิวาลิตภูมิวา ไม่ผ่านวาลิตผ่านมาได้ไหมลูกนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ได้ไม่ได้โอ้โห ห้าประตูต่อสองครับ สายนี้ครับน่าจะรู้แล้วครับว่าใครเจอใคร ผีโขนน่าจะเจอกับเลสเทครับ จำปาน่าจะเจอไก่น้อยเทศบาลครับ งานหนักของไก่น้อยแล้วครับเสื้อแดง ก็ เจ้าภาพรถบิวครับ จับฉลากตกรอบครับ มาที่วาลิชภูมิวาลิตวาโอ้ ว่าจะเตะขวาครับซ้ายไปเกี่ยวกัน ยังอยู่ยังอยู่ที่จำปาจำปาลากมาจำปาได้ไหม จำปาเบอร์สิบนี่ ลากเลื้อยดีเหลือเกินครับจำปา
ดูไม่ถูกดูไม่ถูก
มาอีกทีครับเน่านับตังเบอร์แปดได้ไหม วาลิศ วาลิศยังไงครับวาลิศ วาลิศ จำปาจำปาคืนให้เพื่อนจำปาผ่านไหม ได้มาที่ไม่ผ่านวาลิศวาลิศ
ข้ามหัวข้ามหัวบอลข้ามหัว
อาทุ่มมา ทุ่มมาวาลิศกาดมาติดจำปาจำปาล็อกไปแล้วเบอร์สิบเจ้าเดิมไปอีกแล้ว ส่งให้เพื่อนมาผ่านไม่ผ่านไม่ได้ติด วาลิศมา โอ้โหไม่ทันนะครับห้าสอง สรุปเป็นว่าวาริชภูมิชนะจำปาอะคาเดมี่ห้าประตูต่อสองครับ เราจะพัก รับประทานอาหารเที่ยง